ตอนที่ 60 การตอบโต้เริ่มต้นขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้น เจียงเสี่ยวไปพาหลินเจียอินและเจียงชานออกไปและพบกับหลิวซือกัวและภรรยาของเขาที่ถนนลูกรังพอดี ไปเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เจียงเสี่ยวไปทักทายด้วยรอยยิ้ม นายก็ไปแต่เช้าเหมือนกันไม่ใช่หรือไง นายกังวลว่าถ้าฉันไปเร็วธุรกิจของนายจะเจ๊งสินะ หลิวซือกัวกล่าวอย่างมีชัย เฮ้ยยังรับซื้อมันฝรั่งลูกเล็กไม่ได้เลยไม่ใช่หรือมาดูกันว่านายจะหัวเราะได้นานแค่ไหน จูเยี่ยนผิงพูดเสียงกระแทกเธอจ้องมองหลินเจียอินซึ่งนั่งอยู่บนเบาะหลังของจักรยานด้วยความอิจฉา ทำไมเธอถึงมีจักรยานให้นั่งแต่ฉันกลับต้องเดินเท้าไป เจียงเสี่ยวไปไม่สนใจคำถักถางของทั้งสองเขารีบปั่นจักรยานไปและพูดว่าใช้เวลาของนายให้คุ้มละฉันจะไปก่อน ขณะที่เขาพูดนั้นจักรยานก็พุ่งไปไกลแล้วทิ้งไว้เพียงฝุ่นฟุ้งตลบอบอวนเท่านั้น เฮ้อคิดว่าตัวเองดีเด่มาจากไหนมันก็แค่จักรยานคันหนึ่งไม่ใช่หรือจูเยี่ยนผิงกัดฟันซือกัวผ่านไปสัก2 วันเราจะต้องซื้อจักรยานมาให้ได้ แน่นอน หลิวซือกัวยังอิจฉาที่เจียงเสี่ยวไปได้ปั่นจักรยานจึงตอบตกลงทันทีแต่ในวินาทีต่อมาใบหน้าของเขาพลันเปลี่ยนเป็นขมขื่นเราซื้อมาแล้วใครเป็นคนปั่นล่ะฉันปั่นไม่เป็น สิ่งที่ไร้ค่ากลับเรียนรู้ได้แต่สิ่งที่มีค่ากลับเรียนรู้ไม่ได้ จูเยี่ยนผิงพูดอย่างไม่สบอารมณ์ ทำไมเธอถึงต้องมาลงเอยกับผู้ชายแบบนี้ด้วยนะดูฉลาดแต่ไม่มีความกล้าหาญเลย เมื่อเจียงเสี่ยวไปมาถึงร้านน้ำชาด้านในร้านกำลังปรับปรุงใหม่หวังผิงจึงตั้งแผงขายไว้ด้านนอกแล้ว เมื่อวันส่งผลกระทบต่อรายได้ของพวกเขาเล็กน้อยรวมกันแล้วพวกเขามีรายได้เพียง 1,104.5 หยวนเท่านั้น น้อยกว่า2 วันก่อนหน้านี้เกือบ200 หยวน ท้ายที่สุดแล้วไม่เพียงแต่ผัดมันฝรั่งจะขายได้น้อยลงแต่ฟักเขียวตุ๋นก็ขายได้น้อยลงเช่นกัน หวังผิงอารมณ์ไม่ค่อยดีในขณะที่เจียงเสี่ยวไปยิ้มและเล่าเรื่องการรับซื้อมันฝรั่งลูกเล็กของหลิวซื่อกัวในราคาชั่งละ 4.5 เหมาเพื่อปลอบโยนเขา แต่ใครจะไปคิดว่ามันจะยิ่งทำให้หวังผิงรู้สึกหดหู่ใจยิ่งกว่าเดิมเมื่อได้ยินเรื่องนี้ เสี่ยวไปราคาของมันฝรั่งลูกเล็กเพิ่มขึ้นจากชั่งละ5 หลีเป็น 4.5 เหมาเชียวนะกำไรของเราจะไม่น้อยลงหรือ เจียงเสี่ยวไปหัวเราะ แน่นอนว่าทุกคนต่างมีความคิดที่ไม่เหมือนกัน ไม่ต้องห่วงพวกเขาซื้อมันฝรั่งลูกเล็กไปมากเท่าไรเดี๋ยวมันก็ตกมาอยู่ในมือเราอยู่ดี เราไม่ได้โง่ทำไมเราถึงจะต้องต่อสู้กับพวกเขาเพื่อจ่ายเงินรับซื้อมันฝรั่งลูกเล็กในราคาสูงขนาดนั้นด้วย ในตอนบ่ายนี้นายไปหาพี่เจียเหอและขอให้เขาช่วยรับซื้อมันฝรั่งลูกเล็กในบ้านเกิดของเขาให้เราให้ราคาชั่งละ5 หลีเหมือนเดิม เมื่อหวังผิงได้ยินดังนั้นเขาก็มีความสุขทันที ใช่แล้วเจียงวันรับซื้อในราคาถูกไม่ได้แต่ที่อื่นยังคงหาซื้อได้ บ้านเกิดของเจียเหออยู่ในชีหลี่ผิงซึ่งอยู่คนละที่กับละแวกเจียงวันเลยนักเลงเฉินคิดว่าถ้าพวกเขารับซื้อมันฝรั่งลูกเล็กในละแวกเจียงวันไปหมดแล้วเจียงเสี่ยวไปก็คงหาซื้อไม่ได้แต่เขาประมาทไปเพราะพื้นที่ปลูกมันฝรั่งไม่ได้มีแค่ในแถวเจียงวันเท่านั้น วันนี้เราจะขายผัดมันฝรั่งน้อยลงเราขายถึงแค่ตอนเที่ยงพอ เจียงเสี่ยวไปยังกล่าวอีกครั้ง ถ้ามีใครถามให้บอกไปว่ามันฝรั่งของเราหมดแล้ววันนี้กำลังไปหารับซื้อแล้วพรุ่งนี้จะมาเปิดร้านใหม่ หวังผิงพยักหน้าซ้ำ ฮ่าฮ่า หลินเจียอินคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดอย่างตื่นเต้นว่า ในกรณีนี้ลูกค้าที่ต้องการกินมันฝรั่งไม่สามารถซื้อได้ในร้านของเราดังนั้น พวกเขาจะไปซื้อที่ร้านหลิวซือกัวแต่พอพวกเขารู้ว่ามันไม่อร่อยพวกเขาก็จะไม่ไปที่นั่นอีก และยิ่งลูกค้าประจำของเราไปบอกกันปากต่อปากได้มากเท่าไรชื่อเสียงของพวกเขาก็ยิ่งย่ำแย่ขึ้นเท่านั้น เจียงเสี่ยวไปพยักหน้าด้วยรอยยิ้มและเสริมว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือทั้งหลิวซือกัวและเจิ้งต้าเป่าคิดผิดว่าธุรกิจของพวกเขาจะดีกว่าเมื่อวานด้วยวิธีนี้พวกเขาจึงขัดขวางไม่ให้ผมรับซื้อมันฝรั่งลูกเล็กได้ หลินเจียอินเม้มริมฝีปากของเธอและยิ้ม เธอมองไปที่เจียงเสี่ยวไปด้วยดวงตาเป็นประกาย คุณนิสัยไม่ดีจริงๆ ใช้แผนการดักจับคนอย่างเดียวไม่พอยังเสริมกับดักไว้ไม่ให้คนตั้งรับได้ทันอีกด้วย เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่า ผมไม่ได้ขอให้พวกเขาให้ราคาสูงสักหน่อยมันเป็นการตัดสินใจของนักเลงเฉินเองความโลภของเขาต่างหากที่ทำให้เขาตกลงไปในหลุมพราง หลินเจียอินพยักหน้า มนุษย์มักจะยับยั้งความโลภไม่ได้ และเมื่อความโลภเข้าครอบงำเหตุผลพวกเขาก็จะอยู่ไม่ไกลจากความพินาศ เจียงเสี่ยวไปดำเนินการตามแผนและในตอนเที่ยงพวกเขาขายเฉพาะฟักเขียวตุ๋นน้ำแดงและตุ๋นฟักเขียวสไลด์แบบหมูสามชั้นเท่านั้น เป็นผลให้หลายคนที่ต้องการกินผัดมันฝรั่งต้องไปซื้อที่ร้านของหลิวซือกัว ซือกัวเร็วเข้า มันฝรั่งลูกเล็กที่ฉันขูดไว้ใกล้จะหมดแล้ว หลิวซือกัวไม่ได้จ้างคนมาขูดมันฝรั่งที่นี่เขาทำแค่สองคนผัวเมียเมื่อวานนี้พวกเขาจัดการได้แต่วันนี้เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะมีลูกค้ามากกว่าเมื่อวานพวกเขาสองคนยุ่งจนมือแทบจะพันกัน นอกจากนี้หลิวซือกัวเป็นคนชอบสังเกตเขาพบว่ามีลูกค้าจำนวนมากมาจากฝั่งตรงข้ามหลังจากที่เขาสอบถามลูกค้าเขาก็รู้ว่าเจียงเสี่ยวไปไม่มีมันฝรั่งแล้ว สิ่งนี้ทำให้หลิวซือกัวและจูเยี่ยนผิงมีความสุขมาก เป็นวันที่แสนจะวุ่นวายแต่ก็เป็นวันที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่อยๆลูกค้าเกือบทั้งหมดที่มาจากฝั่งตรงข้ามไม่พอใจหลังจากกินผัดมันฝรั่งที่ปรุงด้วยซอสของจูเยี่ยนผิง แต่ด้วยความดูแลของเจิ้งต้าเป่าลูกค้าเหล่านั้นมักจะทะเลาะกับหลิวซือกัวและภรรยาของเขาเป็นส่วนใหญ่แต่ก็ไม่มีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้น เมื่อเลิกงานในตอนกลางคืนวันนี้พวกเขาขายผัดมันฝรั่งได้ในราคา 1,152 หยวน หลิวซือกัวและภรรยาของเขาได้รับเงิน 110.5 หยวนและพวกเขามีความสุขราวกับว่าพวกเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่อะไรเทือกนั้น ก่อนหน้านี้พวกเขาไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนว่าจะหาเงินได้มากขนาดนี้ในวันเดียว ทำงานอีกวันพรุ่งนี้ค่อยซื้อจักรยานก็ได้ ระหว่างทางกลับจูเยี่ยนผิงไม่สามารถลบความคิดที่จะซื้อจักรยานของเธอได้ ตกลงพรุ่งนี้ฉันจะซื้อให้หลิวซือกัวกล่าวด้วยรอยยิ้ม พรุ่งนี้ฉันจะแล่เนื้อ2 ชิ้นให้คุณและเหล้า1ชั่ง เมื่อจูเยี่ยนผิงได้ยินว่าหลิวซือกัวตกลงจะซื้อจักรยานให้เธอเธอมีความสุขมากและพูดเอาอกเอาใจเขาทันที ตอนนี้ฉันมีเงินแล้วฉันควรจะสนุกกับมันฉันกินมันฝรั่งทุกวันจนแทบจะอ้วกออกมาเป็นมันฝรั่งแล้ว เมื่อคิดถึงการกินเนื้อและดื่มเหล้าในวันพรุ่งนี้หลิวซือกัวก็อดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายตัวเอง นอกจากนี้ฉันจะให้น้องชายของคุณมาช่วยงานในวันพรุ่งนี้แบบนั้นเราจะต้องทำงานได้อย่างรวดเร็วและขายได้มากขึ้นแน่นอนจูเยี่ยนผิงกล่าว หลิวซือกัวพยักหน้าเห็นด้วยน้องชายจอมโง่ของเขาโง่เขลาแต่เก่งเรื่องใช้แรงงาน ในช่วง2 วันที่ผ่านมาเขาขายของจนปวดร่างกายจากความเหนื่อยล้า ฉะนั้นเขาสามารถแบ่งเบาความเหนื่อยล้าได้โดยพาหลิวซือหมิงไปช่วยทำงาน สามีและภรรยาพูดคุยถึงแผนการต่างๆตลอดทางด้วยความรู้สึกอิ่มเอมใจ เมื่อเจิ้งต้าเป่ากลับมาที่หมู่บ้านถังซานเขาได้มอบเงิน 1,041.5 หยวนให้นักเลงเฉินนักเลงเฉินที่เห็นเงินก้อนโตก็หัวเราะออกมาอย่างมีความสุขเช่นกัน เมื่อวันนี้ได้เงินเพียง 427 หยวนแต่วันนี้มากกว่า 1,000 หยวน วันนี้ขายดีหรือทำไมถึงได้เพิ่มมาเป็น600 หยวนเลยล่ะนักเลงเฉินถามอย่างกระตือรือร้น ลูกพี่มันฝรั่งของเจียงเสี่ยวไปขายหมดตอนเที่ยงวันนี้ลูกค้าของเขาจึงมาซื้อที่ร้านของเราเจิ้งต้าเป่าตอบ นักเลงเฉินพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม ดูเหมือนว่าการตัดสินใจขึ้นราคารับซื้อเมื่อคืนนั้นถูกต้องตราบใดที่เจียงเสี่ยวไปไม่มีมันฝรั่งลูกเล็กร้านของเขาจะต้องเจ๊งภายใน 2-3 วันแน่ นักเลงเฉินชื่นชมการตัดสินใจที่ชาญฉลาดของเขา รับซื้อมันฝรั่งลูกเล็กในหมู่บ้านเหล่านี้ต่อไปและอย่าให้เจียงเสี่ยวไปได้มันฝรั่งลูกเล็กไปแม้แต่ชั่งเดียว เจิ้งต้าเป่ามีสีหน้าขมขื่นและพูดว่าลูกพี่เรามีเงินไม่พอ เมื่อคืนที่ผ่านมาทุกครัวเรือนในหลายหมู่บ้านมีมันฝรั่งลูกเล็กและพวกเขาก็รับซื้อมันฝรั่งหลายหมื่นชั่งซึ่งเกือบจะใช้สมบัติทั้งหมดที่นักเลงเฉินสะสมมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาหมดไป งั้นก็รับซื้อต่อไปนักเลงเฉินกัดฟันพูด ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขาทำทุกวิถีทางและประหยัดเงินแทบตายกว่าจะเก็บเงินได้ 10,000 หยวนในเวลาหลายปีแต่วันนี้เขามีรายได้มากกว่า 1,000 หยวนต่อวัน เขารู้สึกว่าวิธีการทำเงินในอดีตไม่สามารถเทียบได้กับการขายผัดมันฝรั่งเลย เขามอบเงินทั้งหมดที่เพิ่งได้รับให้เจิ้งต้าเป่าและพูดว่านายเอาเงินไปเก็บก่อนฉันจะขอให้ซื่อเหยียนส่งฉันเข้าเมืองเพื่อขอเงินจากพี่เขยของฉันแล้วฉันจะให้ซื่อเหยียนไปเรียกนายตอนฉันได้เงินกลับมา หลังจากพูดจบเขาก็พูดอีกครั้งนายให้เงินหลิวซือกัวไปเป็น100 หยวนเหมือนกันไม่ใช่หรือไปบอกเขาและขอให้เขาเอาเงินออกมาก่อนจะได้รับซื้อมันฝรั่งลูกเล็กให้หมด